สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน พบพ้อกับ yaiban คือเก่าเนาะมื้อนี้ yaiban พามาเบิ่งปลาเนาะปลาดุก วันนี้เป็นวันที่ วันที่สามหรือที่สี่ที่สาม เป็นมือวันที่สาม เมษายนสองห้าหกหกเด้อนี่ ปลาเหลืออยู่พี่น้องเหลืออยู่แต่ว่ามันไม่อ้วนไหม เออมันไม่อ้วนเพราะสาเหตุอีหยัง yaiban ฮู้แล้ว yaiban สิบอกเด้อผู้ใดเลี้ยงปลาดุกเด้อสาเหตุที่มันบ่ใหญ่เนาะ ที่มันบ่ใหญ่เป็นสาเหตุอีหยังบางตัวก็ใหญ่อยู่เด้ออืมแต่บางตัวก็นี่เหลือจากจากที่ปล่อยเดือนนี้หยังล่ะปล่อยปลาแต่เดือนนี้หยังเนาะปล่อย เออก็เหลืออยู่เด้เหลืออยู่นะคะเหลือได้กินอยู่ yaiban ก็เอาไปกินดูอยู่เอาไปกินบ่อยๆแต่ที่สาเหตุช่วงนี้ปลาบ่ใหญ่ ปลาบ่ใหญ่เพราะว่าหยังมีสาเหตุเดี๋ยว yaiban สิเว้าให้ฟังเด้อถ้าไผเลี้ยงปลาดุกเด้ออย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ อย่าทำแบบนี้นี่ yaiban อันช่วงแรก yaiban ก็เฮ็ดดีอยู่เด้ใส่ใจอยู่ใส่ใจอยู่แต่ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ใส่ใจปานใดเพราะว่า เฮามีเวียกเนาะมีเวียกหลายบ่ค่อยได้ไปสนใจปานใดนะมีเวียกอื่นที่ต้องเฮ็ดเกี่ยวกับนาปังโน่นนี่นั่นหลายอย่าง บัดนี้สาเหตุที่ปลาบ่ใหญ่เด้อสิเว้าให้ฟังเด้อหนึ่ง อัน yaiban บ่ค่อยได้ถ่ายนา <laughs> ธรรมดา yaiban สิถ่ายประมาณสิบห้ามื้อถ่ายเที่ยวนึงเนาะ สิบห้ามื้อย่างบ่ได้ถ่ายเดือนนึงถ่ายเทื่อนึงเด้ออย่างบ่ได้ถ่ายถ้าเขาบ่ตายเด้นี่ไม่ตายนี่ yaiban ว่าสามเดือนแล้วที่ yaiban บ่ได้ถ่ายนี่เด้อสาเหตุจากหนึ่งไม่ถ่ายน้ำให้เขา บ่ถ่ายน้ำให้เขาเนาะ อันที่หนึ่งเด้ข้อที่หนึ่งเด้อบ่ได้ถ่ายน้ำให้ปลา ข้อที่สองบัดนี้ หัวอาหาร yaiban ก็บ่ให้เด้บ่ให้เป็นเดือนแล้วเด้ <laughs> ให้เขากินธรรมชาติธรรมชาติก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่า yaiban อันเลี้ยงแบบนี้แหม เอออัน บ่อพลาสติกแหมถ้าบ่อดินนี่ ปล่อยเขาไว้เลยก็ก็ไคอยู่บ่บ่ได้หัวอาหารเนาะก็ก็ก็สิใหญ่อยู่แต่ว่านี่ yaiban ค่ายนั่นก็นี่ลางเที่ยวก็บ่ได้ไปซื้อหัวอาหารมาเนาะ ซื้อเป็นกิโลแหม yaiban ซื้อเป็นกิโลมันก็เลยบางเที่ยวอยู่บ้านบ่มีเนาะอยู่ในหมู่บ้านบ่มีมันต้องไปซื้ออยู่ที่โน่นที่ที่ตลาดที่อำเภอโน่นมันก็เลยค้านบัดนี้เกิดเป็นความชินชาบ่ให้น้ำก็บ่ถ่ายแต่ว่าก็เอาปลาไปกินเรื่อยๆอยู่เด้นี่เอาปลาไปกินวันละเอาไปทุกมื้อนั่นล่ะมื้อละสี่ห้าตัวก็เอาไปทุกมื้อล่ะ แต่มื้อนี้ก็เลยโอ๊ยถ่ายน้ำให้กันหน้าว่าซั่นสามเดือนแล้ว คือสามเดือนแล้วไม่ได้ถ่ายน้ำให้พี่น้องจ๋าอย่าทำอย่างนี้เด้อ อย่าเฮ็ดจังซี่เด้ออย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ สาเหตุที่ yaiban อันที่ปลาบ่ใหญ่ yaiban ฮู้แล้วพี่น้องอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อให้อาหารอาหารสม่ำเสมอภายใน สามถึงสี่เดือนนั่นให้ทุกวันนั่น วันละสองคาบเด้อให้อาหารมื้อละสองคาบสองเวลาเด้อเช้ากับเย็นนั่น ถือว่ามันก็โออยู่ตอนแรกมันก็ใหญ่อยู่เด้ใหญ่ไวอยู่เด้ อย่างตัวนี้นี่พี่น้องนี่มันก็ได้กินดีนี่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ยเออ นั่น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 เขาตัวใหญ่ได้ตัวนั้น อืมนี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวจะเอาไป เอาไปลาบดีกว่า อืมเอาเนี้ยไปลาบก็เหลืออยู่ซ้ำนี่เหลือประมาณ สองร้อยตัวนี่แหละจากเลี้ยงที่บ่อนี่เลี้ยง บ่อนี่เลี้ยงอัน รวมสองบ่อเนาะหกร้อยตัวเนาะ บ่อหนึ่งสามบ่อหนึ่งกับสามเป็นหกร้อยตัวเลยเอามาทอนใส่กันไว้เพราะว่ามันเหลือหน่อยแล้วเนาะ เลยเอามาใส่กันไว้ไหมสาเหตุอย่าลืมเด้อถ่ายน้ำสิบห้าวันถ่ายครั้งหนึ่งหรือเดือนหนึ่งย่างบ่ได้ถ่ายก็เดือนหนึ่งเขาบ่ตายเด้เขาบ่ตายน้ำดำเขาก็บ่ตายเขาอยู่จังสิไหมนี่เขาอยู่แบบนี้เลยนี่ นี่เขาจะสำบายเลี้ยงง่ายคือปลาดุกเลี้ยงง่ายอีหลี อืมปล่อยไว้จังใดก็อยู่จังซั่นให้หัวอาหารบ่ให้ก็อยู่จังซี่เด้อพี่น้องอย่าทำแบบนี้เด้อ ให้อาหารสม่ำเสมอสามถึงสี่เดือนนั่นให้ให้ตลอด นี่ yaiban บ่ได้ให้เด้ออันให้แค่ฮอดสามเดือนเดือนที่สี่มากอะลอยหลอบ่ให้เขาโน่นนี่นั่นมีเวียกมีเวียกอืม ถ้าเฮาสิเฮ็ดขายนั่นเด้อต้องให้สม่ำเสมออันกินบ่เป็นหยังกินตัวน้อยๆจังซี่มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าขายเขาบ่เอาเด้ อืมเขาต้องเอาตัวใหญ่เด้ พี่น้องต้องอย่าลืมถ่ายน้ำให้อย่างต่ำๆหนึ่งเดือนต้องถ่ายครั้งหนึ่ง หรือสิบห้าวันสิบห้ามื้อถ่ายเทื่อหนึ่ง สูตร yaiban เด้นี่แต่ช่วงนี้มันยากนะปังเนาะ เดี๋ยวก็ไปตัดหญ้าเดี๋ยวก็ไปหว่านปุ๋ยเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ไปดูนานั่นเดี๋ยวก็ดูนานี้มันก็เลยยากๆอยู่ ไหนสิมาสวนข้าวโพดอีกไหม ทุกคนอย่าทำแบบนี้เด้อสรุปแล้วอย่า อ่าอย่าปล่อยละเลยให้หัวอาหารเขาทุก วัน แล้วก็ถ่ายน้ำให้ทุก สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนอย่างย่างโดนหนึ่งเดือนเนาะโอเคขอบคุณทุกการรับชมเด้อได้ความรู้ไปไปพี่น้องจักน้อยเนาะเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังอีกเด้อ สวัสดีจ้า